ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ มา รับห่วงนะครับจากขบวนรถ นะครับเป็นขบวน แปดสิบสี่ครับ ก็เป็นการหลีกกันนะครับ ขบวนแปดสิบสามนะครับ จอด รอหลีกขบวนแปดสิบสามอยู่ทางสี่ นะครับ ขบวนแปดสิบสี่ผ่านทางสามนะครับรับชมครับ ก็ขบวน แปดสิบสี่ นะครับกำลังจะผ่าน รางสามนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชม ก็ฝาก กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่เลยครับ ก็รับชมครับ ขบวนแปดสิบสามหลีก ขบวนแปดสิบสี่ รับชมครับ